สถานที่และช่องทางการติดต่อ สทศ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน มีสถานที่ทำการอยู่ที่อาคารพญาไทพลาซ่า เลขที่ 128 ชั้นที่ 36 แขวงทุ่งพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพ 10400 โทรศัพท์หมายเลข 022173800 อัตโนมัติ 100 คู่สาย หรือทางเว็บไซต์ www.niets.or.th อีเมล testing@niets.or.th และ สทศ/Facebook
จิตใจยึดมั่นในคุณธรรม จริงใจโปร่งใสเป็นกลางเต็มร้อยพร้อมบริการด้วยมาตรฐานสากล เราอยู่ตรงนี้ให้กำลังใจ เราพร้อมเดินไปด้วยกัน ตรวจตราด้วยความเชี่ยวชาญด้วยรอยยิ้มและความสุขใจ